สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ยุ้ยจะมาสอนนะคะ ในส่วนของตัว GED Science Example นะคะว่าในห้องสอบเนี่ยเราจะเจอข้อสอบเป็นประมาณไหนกันบ้างนะคะอ่ะมาเริ่มกันนะคะ โอเค เริ่มต้นกันนะคะสำหรับข้อที่1เนาะเขาบอกว่าอะไรเริ่มต้นก็คือการอ่านคำถามก่อนทุกวิชาทุกครั้งที่พี่ยุ้ยสอนก็จะบอกให้เริ่มต้นจากการอ่านคำถามเนาะเขาบอกว่า what is the velocity ถามหาอะไรคะ velocity ก็คือความเร็วอ่ะคำถามหลายๆคนถามหาว่า velocity กับ speed ต่างกันยังไงคะพี่ยุ้ย speed คือความเร็ว เราจะพูดถึงแค่ช้าหรือไวเป็นตัวเลขนะคะ เป็นตัวเลข แต่ถ้าเป็น velocity นะคะ จะมีพวกสัญลักษณ์เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเป็นบวกเป็นลบด้วยอ่ะถ้ามันเหมือนเขาเรียกว่าลดความเร็วลงอย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นลบใช่ปะแล้วเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องก็เป็นบวกนะคะ ถามว่าสุดท้ายเนี่ยหน่วยเหมือนกันไหมหน่วยเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันต่างกันแค่ว่าตัวหนึ่งมีการระบุทิศทาง ตัวหนึ่งไม่มีการระบุทิศทาง อันนี้คือไม่ระบุเนาะเขาพูดว่าอะไรคะ What is the velocity of the French cars ในที่นี้มันคือเหมือนแบบบรรทุกอะค่ะ รถบรรทุกนะคะ immediately โดยทันทีทันใด after they collide หลังจากชนกัน เขาอยากรู้นะคะ ความเร็วของรถยนต์ทันทีทันใดที่มันหลังจากชนกันเนาะอ่ะอธิบายเพิ่มเติมกันนิดนึงนะคะ ในส่วนของมีอยู่หนึ่งคำศัพท์ที่อยากให้รู้คือ conservation คือการ conserve การ conserve คือการรักษาสมดุลเอาไว้ รักษาสมดุล ความหมายคือบนโลกนี้อ่ะลองคิดนะ คิดตามนะ โทรศัพท์หนึ่งเครื่อง ถามว่าโทรศัพท์หนึ่งเครื่องมันถูกเสกขึ้นมาหรือเปล่า เปล่า มันก็เอาอุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะคะ มาผลิตแล้วก็กลายเป็นโทรศัพท์ให้เราใช้หนึ่งเครื่อง get ใช่ไหม เพราะฉะนั้นของเนี่ยนะคะ หรือพลังงานอะไรก็ตามมันไม่ได้ถูก destroy ไม่ได้ถูกทำลายนะคะ หรือถูกสร้าง destroy or create ถูกสร้าง แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรคะ มันแค่แปลงลักษณะเฉยๆคิดตามว่าเวลาไปกินหมูกระทะ ข้างล่างหมูกระทะมีอะไรคะ ข้างล่างเตาอ่ะก็มีไอ้ถ่านสีแบบดำๆใช่ปะถามว่าถ่านสีดำๆโดนความร้อนมันหายไปไหน ไม่ มันกลายเป็นขี้เถ้า ขี้เถ้าหายไปไหน ไม่ มันกลายเป็นฝุ่นในอากาศปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งไป get ใช่ปะเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราพูดถึงกฎสมดุลคือ เข้าต้องเท่ากับออก เช่นพี่วิเทน้ำแก้วนี้ 50 ml เทมาอีกหนึ่งแก้วก็ต้องเป็น 50 ml เท่าเดิม get ใช่ปะอ่ะ เรามาดูเข้าใจดีมากๆในห้องสอบของตัว GED นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องจำสูตรเข้าไป เขามีให้สูตรมาแล้ว อันนี้คือก่อนชนใช่ไหม นี่คือหลังชน ชนก่อน นะคะอันนี้หลัง อ่ะ เริ่มต้นก่อนนะคะ เขาบอก two empty French cars roll toward each other. Toward ก็คือชนเข้ากันปุ้งอย่างนี้นะคะ Other on a frictionless truck. Frictionless friction คืออะไรเอ่ย friction คือแรงเสียดทาน แรงเสียดทานเกิดจากอะไร แรงเสียดทานเกิดจากของสองสิ่งนะคะ หรือวัสดุใด ๆ ก็ตามที่ไปสไลด์อีกหนึ่งพื้นผิวที่มันไม่เรียบ เช่นพี่วิถามว่าระหว่างถ้าพี่วิเล่น roller skate นะคะบนพื้นหญ้ากับเล่น roller skate บนพื้นกระเบื้อง แน่นอนว่าเล่น roller skate นะคะบนพื้นกระเบื้องมี friction ที่น้อยกว่า มีแรงเสียดทานที่น้อยกว่า แต่อันนี้เขาบอกว่ามันไม่มีการสูญเสียพลังงานนั่นแหละ นี่คือ keyword ของเขา คือโดยทั่วไปอ่ะ พลังงานมันเข้าเท่ากับออกก็จริง เหมือนเทน้ำ get นะ พี่มีน้ำอันนี้เป็น 50 ml พี่วิเทไปอีกแก้วหนึ่ง แก้วลักษณะนี้ มันควรที่จะได้ 50 ml เท่าเดิม แต่ในข้อเท็จจริงคือ มันอาจจะมีเศษน้ำเกาะเกาะเกาะอยู่ที่แก้วก็ได้ ถ้าเราเทไปนั้นไหม มันอาจจะลดลง เหมือนกันพลังงานค่ะ อันนี้เขาบอกว่ามันไม่สูญเสียพลังงาน มันเป็น frictionless เลยนะคะ Each French car has a mass of ในแต่ละอัน mass คือ m แปลว่า m 1เท่ากับ m 2ถูกไหม เพราะแต่ละอันมันเท่ากันอยู่ที่ 500 กิโลกรัม kg The velocity v of each car is shown in the meter per second นะคะ มันแสดงให้เห็นให้กลายเป็น meter per second เนาะอ่ะ แล้วเขาบอกต่อว่า on French car moves at 4 นะคะ meter per second อ่ะ อันแรกนะคะ เป็น 4.0 meter per second while ในขณะที่ the other moves at minus 3.0 meter per second ทำไมถึงเป็นติดลบ เพราะมันเป็น opposite direction. The equation for the conservation of momentum is provided below. นี่เขาให้มาแล้ว แปลว่าก่อนชนต้องเท่ากับหลังชน ขอลบตรงนี้ก่อนนะคะ เราเขียนข้อมูลที่เราได้ก่อน เขาอยากรู้อะไร เขาอยากรู้ velocity velocity ตัวไหนที่เขาอยากรู้ตัวนี้ค่ะ เพราะเรารู้ v 1แล้ว นี่ไง v 1ของคันที่ 1 v 2ของคันที่ 2 เราอยากรู้ v ธรรมดาที่ไม่มีตัวห้อย เขียนได้เลยเป็นอะไรคะ 5,000 ค่ะ คูณด้วย v 1คือ 4 บวกด้วย 5,000 ค่ะ คูณด้วย v 2คือลบ3ใส่สัญลักษณ์ไปด้วยเพราะมันเรากำลังพูดถึง velocity ที่เรา consider หรือเราพิจารณาเรื่องของตัวสัญลักษณ์นะคะ เท่ากับนะคะ ขอย้ายนิดนึงนะ เท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับ 5,000 บวก 5,000 คูณด้วย v สิ่งที่เราอยากรู้คืออะไรเอ่ย เราอยากรู้ v วิชาเลขนะคะ พี่ยุเคยสอนไปแล้วสำหรับใครที่เคยเรียนกับพี่หรือนะคะ ไปดูวิดีโอที่สอนฟรีก็ได้ เราอยากรู้ตัวไหนเราจับตัวนั้นยึดเอาไว้ แล้วย้ายตัวข้างๆเนี่ยที่อยู่กับมันเนี่ยออกไปให้หมด ก่อนที่จะย้ายด้วยความที่มันเป็นวงเล็บพี่วิรวมกันก่อน มันจะได้คิดง่าย 5,000 บวก 5,000 กลายเป็น 10,000 ดูนะ 10,000ทำอะไรอยู่กับ v 10,000ทำอะไรอยู่กับ v คูณอยู่แปลว่าพี่ต้องย้ายไปหารถูกปะก่อนย้ายไปหารนะ พี่ยุขอบวกเลขทางซ้ายมือก่อน ก้อนซ้ายมือก้อนนี้จะได้ทำง่าย 5 4 20 ในห้องสอบใช้เครื่องคิดเลขได้นะ ติดลบนะ 5 3 15 เท่ากับ 10,000 ก่อนนะ ยังไม่ย้ายนะคะ v 20,000 ลบ 15,000 เหลืออะไร เหลือ 5,000 ถูกไหมคะ เท่ากับ 10,000 v v เดียวมีค่าเท่ากับ 5,000 ค่ะ หารด้วยเมื่อกี้บอกอยู่ว่าติดกันคือการคูณ บางคนงง ตัวเลขติดกันทำอะไรกันอะพี่ยุ้ย 5 กับ 4 มันคือการคูณกันค่ะ ถ้าเลขติดกันคือการคูณกัน เนาะ อ่ะแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ มันคือการคูณกัน อันนี้ 5 4 20 อันนี้จะเป็นติดลบ 20 แต่ถ้าเป็น 5 ลบ 4 คือเหลือ 1 นะ ระวังนะคะ นี้เป็น 10,000 พี่วิตัดค่ะ 0 กับ 0 ตัดกันทิ้ง เหลือ 5 หารด้วย 10 ขอลองไม่ใช้เครื่องคิดเลขนะ อ่ะ 5 1 5 5 2 10 1ส่วน2 1ส่วน2คือ 0.5 ถูกไหมคะ v v คือ velocity velocity ก็คือเท่ากับ speed speed คือแม่ขับรถด้วยความเร็ว ใช่ไหมคะ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเข้ากรุงเทพ 50 กิโลเมตร แปลว่าข้างบนต้องเป็นหน่วย distance meter per second ตอบเป็นข้อ B boy โอเคนะ เคลียร์นะคะ ข้อนี้เป็นวิชาเลขเนาะในห้องสอบนะคะ มีเครื่องคิดเลขให้ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องกังวล ขอบคุณค่ะ